โจโจ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
นำโจ
อาโลอาโลมันเปิดไมค์ตรงไหนนี่
โอ้ย ไม่ระเบิด
มันเปิดไมค์ตรงไหนวะ
โอ้ยมี sniper เวลยี่สิบห้าเรารอดตายแล้ว
โจ โจนำ
เชี่ยมึงคิดว่ามึงจุติเหรอวะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจุติให้ดู
โจนำอุง
อะไรครับเนี่ย
อันยองเซโยโจนำอุง โจนำอุงเจ็ดเคโจ
โปร Killing Floor ให้ดู
เฮ้ย
อะไรเนี่ย โจนำอุง
ทำไมเขากด ready แล้วทำไมไม่ไปสักทีวะ
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธแปลดิเอิร์ธแปลดิเอิร์ธ
เดี๋ยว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 
ไหนไหนไหน
คนเทพภาษาเกาหลีต้องแปลแล้ว
ไหนแปลไหนแปลไหนเราแปลให้ดูเนี่ย
คนเทพภาษาเกาหลี
มันแปลว่าไข่หวานเว้ย
แต่ว่าแม่
<laughs> เขาเขาเรียนมาเขาเรียนกับครูไข่หวานมา
กอไก่ไม่ใช่กอควาย
ก็ใครไม่ใช่เขาใคร
เราไม่มีอยู่จริง
เกาหลีไม่มีกอไก่
เกาหลีไม่มี
เกาหลีไทยก็
ยังจำได้อยู่แล้วโคตรเก่าเลย
ก็ไก่ มาเหรอ
เอาละ
มีมีอยู่
เอาละ
มันมันเป็นอักษรตัวเดียวกับคอควายไง
มันตีไม่ได้วะ
อ๋อ เองก็เรียนที่เดียวกันมาเออเองต้องจำได้ดิ
จำได้อยู่
เอ้ยกระสุนหมด
ทำไมเขาดูสีอะไร
อ้า
เป็นแม่งยัง
อ้า กระสุนหมด อือเข้าหัว
ใครเลือดใครเลือดโลบอกได้ครับ
มันมี
นี่บีฮอปนี่บีฮอปสูรอกูด้วยหน่อย ระเบิด
เฮ้ย Berserker ไอคนในห้องนี้มันจะตายกันหมดแล้ว
ไอ Berserker วะเขา Gunslinger โอ้ยนี่เข้าหัวไปดิควาย
อ๋อปรับปุ่มอยู่แม่
เออจะตายแล้ว
ไม่มีใครตายทั้งนั้นหรอ
หนึ่ง
ไม่มีใครตายหรอกมันมี
นี่
เออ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 
จะหิวให้ใครดีวะเนี่ย
เออมัน warp ได้วอด อะไรกัน
เอากระสุนหิวไป
ความสามารถอะไรกัน
ไม่ใช่กระสุนเดี๋ยวเอาระเบิดหิวไป
ผมมีชอบจับอะไรใหญ่ไม่รู้
ว้า
โอ้
เออ grenade เออ
ว่าย
ปา grenade อัดตัวเองตาย
grenade แม่มึงอะ grenade ไม่ทำงานไอ้เหี้ย
ไม่ grenade ทำงานแล้วเมื่อกี้เองถึงตายแหละ
เฮ้ยรีโวเวอร์นี่
โอ้ยซอมบี้มันบังเข็มหิว
อะไร ติว โปโปปะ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 
มันล็อกมันล็อกยากเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธใจเย็นเอิร์ธเอิร์ธมันล็อกมันล็อกยากใจเย็น
โป ยายา
เอาจริงๆมันก็ไม่ล็อกยากหรอกซอมบี้มันบังหมดเลย
ซอมบี้ใส่ก่อเกียรติจัด
ทำไมเขาต้องตายคนแรกอีกแล้ววะ
ปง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  นี่
เก็บปืนมาให้หน่อย
ปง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 
เออขาขาด
Nice
ไอ้
เมื่อไหร่ซอมบี้จะหมดวะเก็บปืนให้หน่อยดิ
ไหนวะ
ไม่รู้ว่าอยู่แถวมุมห้องอ่ะ อ้าว ได้ปืนคืนเฉยเลย
คือเริ่มต้นไอ้เหี้ย
ปืนเริ่มต้นมันก็ได้คืนกันเท่านั้นแหละ
อ๋อ
อืม
เออว่ะเจ๋งดีแฮะ
ถึงดีแฮะ
เอาระเบิดฮิวมาก่อนเลย
ซื้ออะไรได้บ้าง
เอา
เงินมีอยู่สามร้อย
เอาปืนไฟมาดีกว่า ปืนไฟ
เริ่มเล่นสายอะไรวะ
More Zeds on the way.
สายถึก
ปืนไฟแล้วก็ แล้วก็บ้อง
Start to wrap things up, as they say.
บ้องเฉย
เออ
อย่าไปหาดูบ้องเด้อ
รู้ได้ไงวะ
อืม
เอ้ยดูเอาก็รู้แล้วเลือดสองร้อยอะชิว
คิวคิว
ชิวจะตายไปเฮ้อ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 
ไอ ไอคิว ไอคิว
นี่เรามาแคมป์กันตรงนี้ดีกว่าโล่งกว่าเยอะเลย
I'm about to shut the pod.
ไหน
นี่
ไม่ก็ปิงร้อยเจ็ดสิบสองแล้วนะ
เน็ตกลาง
เด็ดขาด
เน็ตกลาง
Let's go let's go
More Zeds on the scope.
ปิง
มีใครอยากลงมาตรงนี้ไหม
ถูไปไหนกันไม่รอกูเลย More set inbound
มาแคมป์ตรงนี้กัน
อ่ะอันนั้นอะไรวะเลอะมึงมึงเก็บไปเมื่อกี้เอาวะมีอีกไหมวะ
อ๋อ ไม่มี
แย่จัง นี่โดนหัวนี่เข้าหัว
แล้วจะเอา
ไม่ได้เล่น Berserker แล้วรู้สึกเงาๆไงไม่รู้อะ
นะมันที่อยู่รอบ
เฮ้ย อยาอยาไม่เอา แบบไหนเนี่ยแถวข้างบน
พัฒนามาฟาร์มเงินก่อนของดี
เมื่อกี้มีตัวหายตัวด้วยล่ะ
อะไรมัน ยิ่งใหญ่ยังวะ อันสลิงเกอร์มาแล้วไอ้น้อง
เหี้ยซอมบี้เกาะ
อยากได้โปรล็อกหัวจัง
สไน
ฆ่าแบบปืนไฟดิ
ไอ้โปรล็อกหัวน่าจะมัน
โอ้โหไอ้นู่นก็เถื่อนเกิน
เล่นพามิเยียมเนี่ยโคตรดีเลยดูดูง่าย
มันเล็งข้างเดียวยังไงอะการสลิงเกอร์อะ
เมาส์กลาง
เมาส์กลาง
อ๋อเจ๋งวะ
เฮ้อ
เยี่ยมไปเลย
สวยคุณ
ถ้าสองร้อยที่ดีจริง
เยี่ยมไปเลยเล็งง่ายขึ้นเยอะ
เลือดสองร้อยไม่มีจริงถ้ามันถ้าถ้าไม่มีหมอล่ะ
ก็ดีเหมือนกันเลย
ก็ดีเหมือนกันมาสัน
ดีเหมือนกัน
เอ๊ะเวลอัพแล้ว
ไม่เชื่อโม
โอ้ใครตีตัวเนี่ย ขอปรับ เฮ้ย แป๊บนึง
ไม่อัพนี่หว่าเบลอ
ว่าแตกปุ๊เลย
ปรับปรับเมาส์ก่อน เอาเร็ว คุณคุณกันให้หน่อยกันให้หน่อยกันให้หน่อย ปรับเมาส์ก่อน
เอ้ยเออตัวบางใหญ่เริ่มเทิมเลย
Perfect. Pod is open again.
ไป ปรับเมาส์ก่อ น <laughs> ปรับเมาส์เมาส์เร็วเกิน
Let's get you restocked. Don't think I didn't see you healing out there.
อืมซื้อกระสุนปืนให้
Good work.
ขายปืนแม่ง
โอเคในสื่อ
You like being chewed into pieces? Buy armor.
ที่เสืออีเกิลคู่แล้ววะอะไรกัน
อะไรนะ
อืมที่เสืออีเกิลดีไหมนะ
ไม่ดี จะไปซื้อมา
เอา
ไม่ดีเสย
ปืน เอ เอฟ ดีกว่า เอ เอฟ แรงกว่า
แมกนัมรีวอลเวอร์อันเดียวดีกว่าจ้าบ
พก เอ เอฟ ไม่ไม่
เหยี่ยวทะเลทรายดีกว่า
พกเอเอฟดีกว่า
ไม่รู้ว่าซื้อมาละ <laughs> เงินหมดละ
เฮ้ยพก เอ เอฟ ดีกว่าพก เอ เอฟ แรงกว่า
เอาเงินหมดแล้วเออ
เหยี่ยวทะเลทรายแรงกว่า
พูดไม่ทันละ
พกเอ
ที่เสืออีเกิลคู่น่าเล่นดีเลย
เอฟ นะโคตรแรง
Last chance. I have to power down the pod.
อุ๊ยกดผิด
งั้นเขาจะยืนอยู่มุมห้องนี้แล้วกัน เอาไว้ฮิวให้พวกเอง
ห่วงโชว์
Keep the area.
อย่างห่างๆและห่วงๆ
Protect the area
No นบนบนบ
สีเขียว area
สีเขียวแอเรีย
อย่าโอ้ย
อย่าไปไกลกันเด้อ เดี๋ยวฮิวไม่โดน
อยู่ไกลอยู่อ๋อไม่ได้รีกระสุนเธอ
เฮ้ยมาไม่มาไม่มีใครมาสีเขียว area หน่อยเหรอมันดูกันอันตรายอยู่นะเนี่ย
อืมไม่ต้องไปหรอก
ตัวไฟมาแล้วคนเดียวก็อยู่ได้วะอืมคนเดียวก็อยู่ได้วะธรรมดาที่ไหนอ่ะอืมอืมอืมนี่
มามาปั่นปั่นปั่นอันนี้
ไปก็ไปวะ อะไรวะเนี่ย
ธรรมดาที่ไหนอะครับอืมน้อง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 ๆกระสุนหมดครับน้องๆกูไม่รู้ว่ากูรีทีทแล้วจังหวะนี้ควิกรีทีทว้า
ปั่นปั่นปั่นใจเย็นใจเย็น นี่ เกือบเกือบแตกเมื่อกี้
ฮีล
Berserker ไปอยู่คนเดียวเฉย มันหล่อครับ
พอตัวครับ
เบอร์
อืม ไม่มีหมอเดี๋ยวก็วิ่งกลับมา
อืม
ใครว่าเบอร์เซอร์เกอร์โอ้
เฮ้ยคุณเลิกไง
ห้าวเกินนี่หัวหลุดเลย
นี่ไงเผาเลยดำดำเผา
หลังเข้าหลังเข้า
โอ้ยไฟอะไรวะทำไมมันแรงจัง
นี่มันซูไซดอล
ปืนไฟเขามั้ง
เกือบแตก
เฮ้ย
ยิงไว้แล้ว
เกือบเกือบอะไรครับเนี่ย
นี่หัวหลุดไปดิ
เอาไป
อ๋อเอาไปนี้
เอาไป
อ๋อ
เออซิก
เฮ้ยสวย
โอ้ยโอ้ย
ว่าเขาปรับดูดีกว่าเอฟเฟกต์เยอะเกิน
ปั่นเนื้อตั้งนาน <laughs> ติดตัวหุ่นยนต์อีกเหรอไม่ปั่นเนื้อตั้งนานเนี่ยก็เหี้ยเลย
นี่นี่เรานี่เราผ่านมาถึงนี่ได้เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่เพื่อนแล้วเนี่ย
Area just secure.
โอ้ยเงินสี่ร้อย
easy
โบนัส
A win.
โบนัส
เบอร์
เบลอ
No one died
ไม่อย่างไรพันเจ็ดโคตรรวย
กระเพาะกระเพาะ กระเพาะ
Merveilleux.
ใช่
ขอเพิ่มขอขอสักสักสองร้อยกันดู ได้ปืนฉีดฮิวพอดีเลย
ยังวิ่งไหวเลยนะ
อืม ก็เองไม่ได้เอา perk วิ่งไวมาเองก็จะได้วิ่ง
I suggest you purchase armor.
แบบมาตรฐาน
มันเกมนี้มันมี perk ด้วยเหรอวะ
เดี๋ยวผมมาแทบใส่อยู่นะ
We're almost out of time.
ไหนจื้อ
Make your choices.
ไหนบ้องวะ
เอาละ
เนี่ยบ้อง หมดตูด
โอ้
ตอนนี้เขาก็มีปืนฮิวทั้งหมด
Dual Desert Eagle
สามปืนแล้ว
ปืนสไลด์มาคอนเทพ
นี่
Time's almost up. Vite!
กลับไปที่เดิมซะ
โอเคพอ
อยู่รอดเอ้ากระสุนเขาเอง
เงินหมดพอดี
อะไรจะทำอะไรค้อนระเบิดอ่ะ
ค้อนระเบิดอย่างเราเนี่ยค้อนหิวอยู่แบบ
อ๋อค้อนฮิว
Protect the area.
จุดห้าศูนย์แมกนัมพร้อมแล้ว
แคมป์นี่เหรอไว้เหรอ เดี๋ยวเราเราจะแคมป์แคมป์ที่เดิม
ไหนวะแค่ แต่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 
แคปไหน เอาเอาที่กว้างๆอ่ะ
เอาที่กว้างๆกันก็ที่เดิม
อืม เอาที่บวกได้แบบยับยับ
อีเวนนี่ทำไมมันไม่ตายสักทีวะอืมนี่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 
เอา
เขาว่าไปเขาว่าไปไม่ทันละคิดตรงนี้ละ
โอ้ อ้าวชิบหายแล้วเพื่อนไปไหนหมดเนี่ยเออ
เออ
ชิบหาย
สไลด์ม็อบ
หาย
แล้ว
เราต้องแคมป์นี่แล้วว่ะ ไม่ไหว
เพื่อนไม่รอกันเลย
สไลด์ม็อบ สไลด์ม็อบ
Let's call that your
สไลด์ม็อบ
ไอ้ฟูมันไปไหนของมันวะ
เอาปืนไป นี่ไงอ่ะ
โอ้ shit โอ้ shit holy fuck
ห้องงงว่าเราอยู่ไหนกันอยู่
อ่า มาดีกว่า
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ยเราจะแล้วนี่เราจะอยู่กันห้องนี้จริงใช่ไหม
อ๋อเชื่อดิ
นี่เลือดโอ้ยเลือดเหี้ยอะไรล่ะหัวหาย
คนอยู่ด้วยนะคนกลัวอะไรวะ
อะไรนะ
อยู่ด้วยนะคนกลัวอะไรวะ
โอ้ บางคนมันก็ไม่ได้ยืนรับขนาดนั้นเลย
เขานี่ไหม
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
โอ้เบอร์ เบอร์เกอร์
มันมันมันไม่ระเบิดวะ
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit เฮด
ปั่นเลยอีกแล้วแม่งเอ้ย
มันไม่รีให้กูคืออะไรเนี่ย อ๋อไม่ระเบิดด้วยเจริญ
เออไซเลนหลังเออไซเลนหลัง
สไลด์ม็อบ
แบบว่า
จ้า เอ้าไม่ระเบิดเฉย
โอ้ปืนปืนอันนี้ปืนฉีดฮิวเข้าหมดแล้วนะ
ไม่ระเบิดได้ยังไง อ๋อชิบหายแล้ว
เอาชิบหายแล้ว
ฮิวหมูไม่ได้ละ
ชิบหายแล้ว
เอ้ยระเบิด
ฮิวหมูไม่ได้ละฮิวฮิวได้แค่เป็นคนๆไป
กระเนต
ก็หิวเอง
ไม่ยิงไม่ตายว่าปืนนี้เซริเกิลเนี่ย
โอ้
ไหนใครเลือดน้อย
ขายทิ้ง จะซื้อปืนเอฟ
หนึ่งห้าหกเจ็ด
Mostly secure.
สวยหมดแม็กพอดี
ประโยชน์จริงๆเลยปืน
โอ้ไม่ ไม่คุ้มเลย
ไหน
ทุน ไม่คุ้มทุน
ไม่คมทุน
You did some good work there,
ใช่ไม่คุ้มทุน
keeping everyone healed.
อืมได้เวลากดคาตานะทิ้งแล้วมั้ง
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
ผมทิ้งเลยละกัน
ซื้อฟู
เอาอะไรเดี๋ยว ระเบิดระเบิด ซีโฟดีไหมวะไม่เอา
ได้หนึ่งบาท
อะไร
ไม่ต้องเอาเกาะ <chuckles>
โอ้ยนี่ some class อ่า คิดว่าเราจะเล่นเล่นจบสิบเวฟไหม
นี่เหรอ
Easy
เบอร์
อีซี่
นี่มันซูไซดอลเลยนะปั้น
Suicidal บ่นี่
เออ
โอ้ยมันก็ยากอยู่
<laughs>
ทำไมมันดูง่ายอย่างวะ <chuckles>
มันดูง่ายก็เพราะว่ามันมีหมอดียังไงล่ะ
Pod's closed.
อืม
Go make a difference.
เบย ชมเจ้าของ
อืมมี Berserker ยืนล่อให้ฮะ
สู่จะไปไหนก็ไม่เรียกกูเลยเนาะ
<chuckles>
มีบอสเอ้ยมี Berserker ยืนล่อให้ก็ก็ชิวแล้ว
ยิงไปแต่ไม่ระเบิดงง
แอลเอ็มจี mounted and loaded
ระเบิดกูเลย
ลงตีกันอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนตัวได้เปลี่ยนเด้อเห็นหุ่นยนต์ก็ตีหมดเลยหุ่นยนต์นี่
เออ มันต้องอัดปืนด้วยนี่เกมเหี้ยนี่
เสียงอะไรวะ
เซตพาวมามั้ง
แอลแปดสิบเอ็ด
อืม
เอ หนึ่ง ทำไมมัน reload เร็วจังวะเอ้ยทำไมมันเข้า scope เร็วจังวะ
เปิร์กเปล่า
สไลด์ออก
เฮ้ย พี่บึ้มมาพี่บึ้มมาพี่บึ้มมา
เฮ้ย เซตพาวมา
พี่บึ้มมา
ไหน
โอ้ shit
เอิร์ธเคลียร์ตัวเล็กให้เขาที
เอาแตก
<chuckles>
หลัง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 
รู้รู้รู้
โอ้ โอ้มั่วไปหมดแล้วมองไม่เห็นอะไรเลย
แตกหนึ่ง
สวยสวยสวย
สวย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 พี่สวย
เป็นเหี้ยอะไรแมงมุม
แตกแตกแตก
เป็นอะไรหุ่นยนต์
เฮ้ย ตรงนี้แหละตรงนี้แหละมีตรงนี้แหละ
ตรงนี้ไหนวะ
อื มอืม
ไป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 ยืนไปยืนไป
ไหวไหมครับระเบิดไหมครับสลายม็อบไหมครับสลายม็อบไหมครับ
อืมอืม
อืมสลายม็อบ
อะไรครับเนี่ย
อืมบักอ้วนนอนบักอ้วนนอนนี่นี่ไงละมึง
อ้วนนอน
ระเบิดไปเลยว่ะ อยู่กับแฟมมี่มันก็ปลอดภัยดีนะ
หุ่นยนต์แล้วมึงเป็นเป็นนักมวยอะไรหุ่นยนต์ไอ้สัตว์
อ๋อ
มึงสนุกกันไหมล่ะ ค้อนค้อนตีตะกัน
สลายม็อบ <chuckles>
โอ้
โอ้ยควัน รอบนี้เขา
โอ้มีคนจู้เข็ม
โอ้โห
ก็ยิงเข้าหัวทีเดียวมันก็ตายอยู่นะ
อยู่
โอ้อะไรตีวะ
ใส่เสียวใส่
โคตรมีประโยชน์ดีจริงๆตรงนี้
เออ อะไรวะน่ะ
หิวให้เอิร์ธแบบ
อืมอ๋อเอาทีเอาที
โอ้
โอ้ อะไรนะ
นี่โคตรแม่น
ปืนไฟมึงเก๋าก็ล่ามันหนึ่งหนึ่งกูหนึ่งนะอย่าจุ่มพื้นอย่าจุ่มพื้นอย่าจุ่มพื้น
โดนพีชีพ
บึ้ม บึ้ม
ยัง
บึ้ม
อันคุม recoil อะไรกัน อันคุม recoil อะไรกันนี่
เดี๋ยวเขาเก็บปืนไฟก่อนเอิร์ธใจเย็นๆเด้อ มันตายแล้วนี่หว่า หิวให้ตัวเองแล้วก็ตีต่ออืมอืมนี่อืม
โอ้มีแต่คนจุกจุกเข็มฮิวอือ เอวพิวกันเหลือเกิน
นี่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 เข้าหัวทุกนัดเข้าหัวทุกนัดบอกเลยหัวหาย
Bon. Come see me. The pod's safely open. Nicely done.
Easy recoil control
Don't think I didn't see you healing out there. Good work.
เอาบัฟวิ่งเร็วไปเอาบัฟวิ่งเร็วไป
เฮ้ยมันวิ่งเร็วขึ้นจริงๆด้วยเจ๋งดีแฮะ
อืม จริง
<laughs>
ๆปืน เอ เอฟ เอ เอฟ ปืน เอ เอฟ
อืมน้ำหนักอันนี้ถ้าขายทิ้งจะเหลือ สิบ ห้าเหลือห้าโอ้น้ำหนักไม่พอเหมือนเดิมกันคนถือปืนเยอะนี่เองอืมใน ปืนระเบิดฮิวหมูที่แบบเป็นฮิวหมูไม่ต้องหรอกเนาะ หรือว่าจะเอากันอยู่
Last chance. I have to power down the pod.
เออเคาะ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 ในสองร้อย เจ๋ง <laughs> เจ๋ง
เนื้อทั้งตัวเหลือเก้าบาท
ฉันมีสิ่งนี้แล้วบาเลตยังไงล่ะ
To it, mes amis.
ยิงยาก
เล่นมาเลย
ฮะ
อืม
ก็มาดิครับบอกเลยให้หมดอ่ะ
ปั้นเล่นอะไรเนี่ยการสเลน
อือการเซลิงเกอร์ก็ถือบาเลตได้เหมือนกันแหละวะอือนี่แม่เอาสโคปด้วย
เฮ้ยทำไมไม่มาห้องนี้กันนะ
ปักเกี้ยในมันยิงกูว่า คนกำลังปรับกลุ่มยิงกูได้ไง ถ้าข่าวนาดมืดกันแต่ละ
ทำไมไม่มาห้องนี้กันนะ
เอ้ย ไอเชี่ยนี่ เดินอ้อมแม่ง
ไปก่อนเลยอย่าตามไป
โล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 
โอ้ยโอ้ยเป็นไร
อ่าเชิด
ปั้นน้อยมันอยู่นี่
มันอยู่ไหนกันวะ
กูไปละโชคดีทุกคน
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ระเบิดเหรอไม่ระเบิดเหรอ
ระเบิดแม่งเลยเฮีย
ไปหาหมอ
นี่
เป็นเหี้ยอะไรเหี้ยตัวเหี้ยที่มึงขวางหาหาแม่งบอก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้มึงกล้ายิงกล้ายิงกูโบ
อุ้ยเฮียดอกเดียวบิวเลย ชอบอ่ะ
หาไปเมียน
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นดงเลย
เฮ้ยพี่บึ้มพี่บึ้มมา
โอ้
บึ้มขนาดไหนกันเชียววะ
หิวโน
ไหนบอกบึ้มบึ้มนะไปไหนแล้ววะไม่พี่ไปไหนแล้ว
ระเบิด ระเบิด
อ้าวอันนี้เรื่อยแล้ววะเนี่ย
ใช่เรื่อย
ผมรอไม่ทัน
ไอ้เหี้ยซอมบี้หน้าโง่
เฮ้ยติดมุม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 
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
โอ้ยเกือบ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 ติดมุม ดีดี
ได้เลยยืนบวกต่อ
เปลี่ยนของก่อน ค้อนหมดหมดกระสุน
บึ้ม
ต่อได้
หลายม็อบ บึ้มหลายม็อบ
ดีมาก
หลายม็อบ หลายม็อบ
เออเออ นี่มันควยอะไรนะ
หนึ่งมุมหน้ารำคาญมาก
เอานี่ขอเอานี่นี่นี่เฮียนี่เฮียนี่มันเฮ้ยเดี๋ยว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 
อาร์ฟิลเตอร์ไม่วับเฉย
ระเบิด
โอ้โห
มันไงพูน
ซอมบี้รับเข็มฮิวแทน
โอ้ยแม่งแตกไอ้เหี้ย
มันออกไปได้เฮียมันติดมุม
ซอมบี้รับเข็มฮิวแทน
เมียตัวใหญ่ๆเว้ย
ก็มาดิครับอืม
อ๋ออ๋อ โอ้โอ้อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรหมอหมอมันทำให้พวกนี้ติดมือได้อยู่
ทำไมมันเข้าสโคปแล้วมันเล็งช้าจังวะ
เออ
<chuckles> ก็ยิงช่วยเลย อ้าวไม่ตายเฉย
หลังเขา
โดนปะ โดนแหละ
หน้ามันนี่สองตัวสุดท้าย
ต้องให้ปั้น ต้องให้ปั้นมายิง
อือ อือ
Make for the pod and gear up.
ห่วย
โอ้เชิด
ไม่ตายสักที
บาเลตมันก็แรงดีนะแต่มันยิงไม่ โดน
That flesh pound didn't know what hit it just now.
<chuckles>
วืดวืดหนักมาก
ให้ให้เก็บอะไรไปฝากวะ
Nice work.
ของเต็มเฉยเก็บไม่ได้
ไหนวะของเขาอยู่ไหนวะ
ตรงบันได
เออว่ะวันนี้มันไม่เด้งว่ะ
บันไดนี้
บันได
แปลกจัง
นู้น
จุดเอ
บวกหนึ่งเลยเนี่ย
โอ้ยกระสุนแพงจัด
ทำเป็นเล่น
อืมแต่แม็กเยอะดีเนี่ย
เขาว่า
Come and get your tools of trade.
เอ้ยเอ้ยตังค์ไม่พอสองพันวะ
เปลี่ยน
ชิบหายแล้ว
ซื้อปืนเดิมกลับมาเล่นแล้วกัน
I'm about to shut the pod.
ค้อนไม่มี เป็นไรให้คาตานะไปก่อน
ไม่ ไม่เป็นไร
แก้ขัดไป
เดี๋ยวเขา support เต็มที่เองไม่ต้องห่วง เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ support
Break time's over.
เห็นอีกทีเลือด ปกจะตายแล้ว
Get back to work. More Zeds inbound.
ว่าตัว ทั้งเลื่อยทั้งเซตเท้าลุมอยู่สองตัว
เมื่อกี้เกือบตายติด
อัดมุมพร้อมนะเดินออกไม่ได้พร้อม เป็นมุมที่เหี้ยดี
ตอนไหนจะมีคนเล่นหมอแทนเขา
อยากได้ lightsaber จัง
ตอนที่ เออ ตอนที่ไม่มีคนเล่นหมอ
เออ
เออ
<chuckles>
ฮิว
นี่เฮ้ย
อีกแล้วพอ
นี่ยิงเข้าหัวแม่งเลย
อะไรวะ
เอ้ยไม่ตายไม่ตายมึง
ไม่เป็นไรกูเป็นบล็อกไว้อยู่
ทนบาเลตโอ
เหี้ยอัด
มันทนได้โอ้
เฮ้ย
มุมโคตรส้นตีน
มันยังทนได้อยู่อีกอือหือ
เฮ้ย
เอิร์ธเอิร์ธ
มันต้องโดนยิงแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ๋าจ๋าเน้นเน้น
โอ้โห What the fuck shit
โอ้ Holy moly ตบว่า
เออแป๊บนึง
Get you fucking bitch โอ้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 
ไม่มีคอนในค่ายเหี้ยนี่ยากจังวะ
โอ้โอ้
อยู่ดีก็โดนรุมเฉย
เฮ้ย ไอเชียนี่ขวางทาง
เยอะอีกแล้ว
กูตาย
อืม
<laughs>
<laughs> เบอร์
ที่หายแล้ว
บาเลตฉัน
ตาย
เอากันเลยบ่
เอา
เนี่ยต้องเดินมาตามเขาแล้วเหรอพี่
เอาเอา เอาเด้ง เด้งเด้งอีกแล้ว
เราอยู่งั้นเราจะตายเราต้องเดินอ้อมอยู่นี้
เพื่อไปเกาหลีไปแล้ว
เด้งอีกแล้ว เออฉันฉันฉันเด้งออกมาแล้วอะ
ตรงนั้นตัว
โคตรเหี้ย
โดนน้ำอุ่นไปแล้ว
ถึกๆมันเยอะเกินไอ้ที่นี่มันลอยได้ด้วยวะ
ไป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 เดินเดินแทง
เออทุกคนฉันเด้งออกมาแล้วอ่ะขอบใจ
ข้างหลังอาการเป็นไงบ้างวะ
อ่าอยู่ดี
อยู่ดี
เออ
เออเด้งออกมาแล้วอ่ะ <laughs> อาการเหรอเด้งมาแล้ว
เดี๋ยวเขาต้อง reload ปืนนี้บ่อยๆแล้วโอ้ยนี่มันเลื่อย ยิงเข็มยิงธรรมดาก็ได้ปะ แป๊บหนึ่งนะ
เจ้าวาเหรอเว้ย
โอ้ยไปมาบอกกันดีกะ โอ
มันมั้นตันมันตัน
ตัน
กลับมาห้องเดิมก่อน
กลับไม่ได้เรื่องมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
เบอร์
โอโลโล
กูเรื่องมันตายแล้ว
โอม ดีนะปืนหมอมันสามารถไอ้พวกนี้ได้ เลิกไม่ได้เลิก
โอ้ยโอ้ย ของจากพระเจ้า ต้องแต่อาวุธลับแล้ววะพี่
อะไรวะ
นี่แหละ
โอ้ย
Perfect.
นี่เนี่ยมันหายหมดเลย
Is open again.
ไหน
ของข้า
Get you restocked.
มันไปไหนหลุดเหรอ
ปั้น
รู้
ตายแล้วเกมเด้ง
You're a real survivor.
เบลอ
You.
เบลอ
ถ้ารู้แล้วเว้ย
ของข้า
ว่าเขาเกมเด้งเพราะอะไรเว้ยเขาเวลาเขาตายทีไรเขาต้องเกมเด้งตลอดเลยเว้ย
You like being chewed into pieces?
ไอ้ปัดน้อยอยู่ข้างล่าง
เพราะเพราะฉะนั้นเล่นเล่นเล่นรอบหน้าเขาต้องเขาต้องไม่ตายเว้ยทุกคนต้องรักษาชีวิตเขาดี
By all
เบลอ
เออ
ดูใจจริง ตอนไหนก็ข้างล่างไปขายไป
เอาอันนี้แล้วซื้อปืนฮิวมาแล้วกัน ทำไมซื้อไม่ได้น้ำหนักไม่พอ
นาวุธห้าหายไปแล้ว
ปืนพกไฟใครวะเนี่ย
ของเขาของเขา
เอาชิบหายละ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ขายไปแล้ว
ของเขามันจะมี พวกไฟ เอ เอฟ แล้วก็
เข้าร้านค้าไปแล้ว
อืม
อ้าวหาย
นึกว่าของบ้าน
เบอร์
Maintaining the area's security.
มามามาตอนนี้ของ support เขามีโคตรเยอะเลย เอิร์ธเอาไม้ฮิวอันนี้ไหม
ไม่
แล้วเราเราเราบาเลตใช่ล่ะ
นี่
ใน ไม้ฮิว
เออถ้าซอมบี้ซอมบี้ลุมก็คลิกขวาอัดอะ
อืม
คลิกขวาอัดมันมันจะ stun ไอไอพวกตัวรอบๆนิดนึง
อ๋อ
ของอะไรวะอ๋อเนี่ยเขาเล่นอยู่อะเนาะ
ฮิวโมคอปเลอร์
เออ
อืม
โอ้สเกลอัพแล้วเว้ยภูมิใจ
อ๋อ
โคตรป่วยอะไรสัตว์ปืนไฟแล้วเก่าวะ ว่าเล่นปืนเล่นปืนไฟแล้วเก่า
กลับมา มันฮิวไม่ถึง
ถึง
เสามันบัง สเกตมาไอเลื่อยมา กลับ
ไม่มีของเล่น โอ้ย นี่อีกสักดอกนึงเป็นไรไปอีกสักดอกมันจะเป็นไรอื้อหือตายแล้ว เป็นไรแล้ววะ
วาย
เอิร์ธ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 มานี่เอิร์ธ
มีคิดเบอร์ เดี๋ยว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  มีคนมีคนตี
ครับผม
เอาเอาเป็นงี้ไหมเอ้ยไม่ใช่ผิดปุ่มผิดปุ่มผิดปุ่มกูผิดปุ่มผิดปุ่มผิดปุ่มอีกแล้ว อี
แม่มันถึกจังวะ
เลือดเลือดคนอื่นเขาเขาเจ้าเลือดโลมากเลย
ใช่
เขาก็ไล่เก็บตัวใหญ่ให้อยู่เดียว มันเยอะเกินไปวะ
ไม่ไหวละใช้ระเบิดแล้วกัน
ไม่ไหวเหมือนกัน
มีเยอะเกินตัวใหญ่แหมโอ้มันก็เยอะเกิน
เอา โดนกระเด็นเฉย
ไล่เล่นเหรอวะเนี่ย
ไปเลย
เอ้าโดนได้โดนได้ไงวะ
เลยขึ้นมาเลย เอาอีกแล้ว
โดนได้ไงนี่
เลอะเลอะโอ้เลอะ
ยังอยู่ยังอยู่ดี
ไม่เขาเนี่ยเขาเนี่ยเขาเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อกระสุนค้อนหมดตรงไหนวะอ๋ออ๋อชิบหายแล้ว
โอ้โห
ใครตีกู
อ่า
ข้างในนะทุกคนตายกันหมดแล้วงั้นเหรอ จริงจังวะเนี่ย เหลือกูอีกแล้ว
โห เขาเนี่ย ไม่ใช่เองเนี่ยแต่เขาเนี่ย
เออ
โดนบีบมาด้านหลังเฉยอะไรวะ
ลูกดิจิตอล เบลอ ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงเรื่อยๆเลย เป็นที่อะไรสัก นี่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 
หลังหลังเข้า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 
นี่ เออเข้าหมดละ ไปไม่ได้
สุดท้ายเราก็มาตายที่เวฟแปดซูไซดอล เอี่ยงวะ โดนบีบออกไปข้างนอกเฉยหมอมันไม่มีคนฮิวแล้วมันเลือดไม่เด้ง
อืม
โอเคงั้นพักก่อนแล้วกัน ขึ้นไปกินข้าว
ยี่สิบสี่แล้ว